มีคนเขาอ่านในหนังสือ เรื่ององค์ของฌาน ปฐมฌานว่ามีวิตกวิจาร เขาจะมาถามว่าทำยังไงวิตกวิจาร ที่จริงว่าเราวิตกวิจารอยู่แล้วทั้งวันทั้งคืน ก็พูดกับตัวเองสารพัดอย่าง เพียงแต่ว่าตอนที่ภาวนานั้นเราก็จะพยายามน้อมสิ่งเหล่านี้ คำพูดของตัวเองที่มีอยู่ในจิตใจ น้อมเข้ามาให้เป็นประโยชน์ ไม่งั้นมันก็จะเที่ยว ว่านู่นว่านี่สารพัด แต่ถ้าเราตะล่อมเข้ามา ให้พูดกับตัวเองเรื่องลมเป็นยังไงลมหายใจสบายไหมถ้าไม่สบายเราจะเปลี่ยนยังไง แต่จิตใจของเราดีไหม ถ้าลมดีจิตดีแต่ยังไม่ลง มันเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าการสำรวมอินทรีย์ของเรามันไม่พอ ปล่อยให้สิ่งที่ไม่ค่อยดีเข้ามา แต่เมื่อเข้ามาเข้ามามากเข้ามาเข้าพอถึงเวลาที่จะนั่งภาวนาหลับตา ต้องขนออกไป ท่านจึงสอนบางทีก่อนที่จะนั่งภาวนา ใจไม่สงบ ให้นึกถึงธาตุบ้างนึกถึงอาการ32บ้าง ถึงไตรลักษณ์บ้าง เพื่อจะให้ใจของเราเกิดธรรมสังเวชขึ้นมา ว่าอารมณ์ทั้งหลายแหละที่เราเอามาเป็นอารมณ์ มันไม่น่า ถ้าเราหันมาดูลมอยู่ในปัจจุบันพอความคิดอื่นเข้ามา ก็คิดว่ามันไม่น่าไม่น่า มันจะได้ต่อต้านกับความคิดเก่าสร้างความคิดใหม่ขึ้นมาความคิดที่เป็นประโยชน์ ก็ถึงจะคิดอยู่มันก็เป็นไปเพื่อความสงบ ก็เราจะปล่อยวางความคิดต้องให้มันดีไว้ก่อนจึงค่อยปล่อย ค่อยวาง เวลาความคิดดีมันวางได้ง่าย ความคิดที่ไม่ดีเวลาวางมันวางด้วยโมหะโทสะ มันเลยเป็นลูกโซ่มันความคิดใหม่ขึ้นมาความคิดใหม่ขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าความคิดที่ดีแล้วเราวางมันไม่ต้องคิดต่อไปอีกสงบได้ นี่เรียกว่ารู้จักพูดกับตัวเอง มีกาลเทศะ ก็ความคิดของเราแทนที่จะเป็นศัตรูกลับเป็นส่วนหนึ่งของการภาวนาด้วย